Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจลุงยุทธ Channel เท่านั้น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงยุทธ Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครที่เรายังไม่ได้รีวิวเลยนะครับผมจนว่ามันจะไปแล้วนะมันจะไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว โอ้โหทรายนะครับผมก็ชื่อเรียกว่าพระเขาแพะทรายนะครับผมในร่าง Ultra นะครับส่วนในร่าง Hyper จะชื่อว่าผู้ถือครองพระคัมภีร์ทรายนะครับผมแล้วก็9ดาวก็คือนักผจญภัยทรายนะครับผมมาโอเคเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมทดสอบในวันนี้เราจะทดสอบคู่กับเกียร์ดาบของราชาจระเข้นะครับผมซึ่งเกียร์ฟรีผมก็อยากให้ใช้เป็น ธนูครับธนูหรือว่าปืนอันนี้ก็ได้นะปืน critical นะแต่ผมว่าใช้ธนูน่าจะโอเคนะครับผมส่วนช่องกลางจะใช้โล่หรือจะใช้รองเท้ารถแร่ก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะส่วนช่องท้ายเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ธนูแล้วเราก็ใส่เป็นอย่างอื่นเป็นแหวนก็ได้นะตามแล้วแต่สะดวกเลยนะครับก็ขอใส่ให้ตรงสายก็พอนะครับโอเคเรามาดู skill ของมันกันหน่อยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับจุดพลังโจมตีกายนะครับผมมีมาแค่1.4 ล้านครับผมพลังชีวิตมา5.6 ล้านครับจุดยืนนะจุดยืนอยู่ที่240ตัวนี้น่าจะโดน damage เต็มๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ cooldown skill 1 12 วิ skill 2 9 วินะครับผมแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ cooldown Ranger 6.5 วินะในร่าง Hyper Master นะครับผมค่าแร่ธาตุ 1,300 ค่าแร่ธาตุมาน้อยนะครับผมสำหรับร่าง Hyper นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูการอัปเกรดหน่อยดิถ้าเกิดอัปเกรดปุ๊บปั๊บเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถ9ดาวกันก่อนนะทุกคนมา ความสามารถ9ดาวที่จะมีเพิ่มขึ้นมาก็จะมีเพิ่มแร่นะครับผม เพิ่มแร่แล้วก็มีต่อต้านพายุฝนแล้วก็มีขัดขวางขีปนาวุธนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill 1กันครับ skill 1สามง่ามเทพธิดานะตัวนี้เป็น skill damage นะผมจับ ดาบของราชาจระเข้มาเพื่อที่ skill พัดของมันจะสร้างความเสียหาย เพิ่มขึ้นนะอีก 966.7% เลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคนโอ้โหก็คือสร้างความเสียหาย 2,800 ก็เป็นเกือบ 2,900 ครับผมก็เป็น 29 เท่านะครับผม เป็นยังไงล่ะสาวงามเทพธิดา skill 1นี่กว้างแค่ 280 จุดเท่านั้นเองโอ้โหน้อยจัดเลยน้อยจัดเลยส่วน skill 2ครับเวทมนต์ปลุกให้ตื่น skill นี้เป็น skill buff นะฟื้นฟูพลังชีวิต 40% นะครับผมแล้วก็มียกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกแล้วก็มีเพิ่มอัตราการหลบทักษะครับผมเฮ้ย ส่วน skill hyper ก็เป็นโจมตีครั้งสุดท้ายหรือว่า Last Attack นะครับผม buff กลุ่มก็ไม่มีอะไรครับที่รู้ๆกันอยู่เลยนะครับมาโอเค เราไปดูใน stage 396 กันหน่อยกันแล้วกันจะเป็นอย่างไรนะครับผมเมื่อใส่เกียร์ที่มีอัปเกรดธาตุแล้วเล่นคู่กับดาบราชาจระเข้เนี่ย มันจะแรงถึงกับต้องบอสเนี่ยทีเดียวตายหรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะทุกคนเดี๋ยวลองปล่อยดูก่อนนะเกียร์ไม่ค่อยมีอัตราการใช้ skill สักเท่าไหร่นะก็ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะครับตัวนี้ ไม่ผิดตัวเฉยอะไรเนี่ยมาตัวนี้มาครับไม่ buff หน้าป้อมครับวิ่งออกมาก่อนเลยครับจังหวะนี้มาฟุบฟับฟุบฟับมานี่ครับ นี่ครับ damage ทีเดียวแตกครับโอ้โหเอาใหม่ดีกว่าครับมาจัดไปฮะ ลุยครับตัวนี้ไม่ buff หน้าป้อมนะครับผมมาถึงวิ่งชนเลยครับผม วิ่งชนเลยฮะคุณทรายนะครับผมเดินมาแล้วครับเดินมาแล้วครับโอ้โห เดินมาแล้วเขาค่อนข้างเดินเร็วนิดนึงมาผมฉีดเลยครับผมเรียบร้อยฮะโอ้โหไอ้นกตายทันทีครับบอสด่านไอ้นกตายทันทีครับใส่อัปเกรดธาตุนะครับผมโคตรโหดโคตรอันตรายเลยครับผมสำหรับบอสด่านนี้กระสอบทรายด่านนี้ของเรานะครับผมเจ้านกนะฮะ <laughs> skill หนึ่ง มาขอดู skill 2หน่อยนะครับ มาจัดไปเดินมาครับผมฟุบฟ้าบตีธรรมดาครับไม่ได้ออก skill อะไรฮะ ตีธรรมดาครับผมแม่นี่ตีธรรมดาครับรูปร่างท่าทางการตีตายครับตายเสร็จ last attack skill ตายเลยครับโอ้โห last attack skill ตายทันทีเลยนะครับ มาออก skill 2ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ ขอดู skill 2แบบหล่อเท่หน่อยได้ไหมครับผมคุณทรายฮะ คุณทรายครับไอเขาแพะทรายครับผมมาจัดมาครับผมปึ๊บเดินมาแล้วเดินมาแล้วอย่า ulti นะ ท่า2ไปท่า2โชว์หน่อยไม่ buff เลยครับผมเกียร์ไม่ได้ออก skill มากมายอะไรนะครับมาปึ๊บมาปึ๊บมานะ skill 2นี่กว้าง330จุดนะครับผม cooldown 9วิเนาะมาปึ๊บฟับปึ๊บฟับตีธรรมดาครับตัวนี้เน้นตีธรรมดาครับผม <laughs> โอเคไม่มีอะไรครับแต่ว่า damage ก็ถือว่าในบอสด่านอ่ะดีครับ แต่ว่าก็โดนทีเดียวก็ตายเหมือนกันนะครับผมก็ คิดว่าใช้ได้หรือเปล่าก็ถ้าเกิดไม่ได้เล่นอะไรล่ะไม่ได้เล่นลีกสูงๆมากก็ เล่นได้ครับแต่ก็อย่าปั้นจนสุดก็พอนะครับผม เนี่ยตีธรรมดาครับผมเอ้ย ติดคีครับสายว่องไวครับมีติดคีด้วยนะครับสายว่องไวครับเรียบร้อยแตก last attack last attack เห็นไหม ประโยชน์อยู่ที่ last attack อย่างนั้นเหรอ คือเจ้าต้องตายก่อนใช่ไหมเจ้าถึงจะมี damage <laughs> โอเคครับขอลง PVP เลยครับลง PVP แบบตึงจริงจังเลยนะทุกคนมาจัดไปครับลง PVP แบบตึงจริงจังนะครับผม มารีวิวให้ดูกันนะครับผมจัดไปฮะเจอใครครับเนี่ยเจอกับ พัดดีเฮดครับผมมาลุยเลยครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมก่อนนะครับใช้ทีม5ในการตีแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาไกรทองออกไปเลย ผมเอาไกรทองออกไปเลยแล้วผมก็ใส่เจ้าชายมาเลยโชว์ไงคือเราอยากโชว์ไงชายครับผมอยู่ไหนวะทรายหรือชายนะครับผม มาใส่มาเลยฮะเราใส่มาเลยครับทุกคน จัดไปครับลุยฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับผม หนึ่งเกมรู้เรื่องจัดมาครับผมจัดมาแบบเบิ่มๆครับผมมาลุยฮะ ฟื้ฟ้าแช่ไปก่อนเลยครับอันดับนี้ขอชนะก่อนกันแล้วกันฮะซ้ายออกมาแล้วฟื้ฟ้ามาถึงอันตีเลยครับผมโอ้โหหล่อเท่หล่อเท่จะจัดมาไปครับผมยังไม่ตายนะปล่อยตัวเดียวอยู่ปล่อยตัวเดียวอยู่ยังไม่ตายนะเพื่อนคุ้มครองร่างกายอยู่ครับตอนนี้เพื่อนบัฟอมตะรัวๆเลยครับเรียบร้อยครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ไปไหนฮะ ยังไม่ไปไหนครับชายยังอยู่ครับนี่ยืนปล่อยตีตายแล้วหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวตายแล้วก็ last attack ด้วยนะครับผมเรียบร้อยมา ไปกันต่อครับชายยังเดินอยู่โอ้โหอยู่ในทีมแบบนี้ก็เอามาเล่นขำๆได้อยู่นะ เนี่ยเห็นไหม มันก็ตีเข้าอยู่นะเพื่อนนะตีเข้าแต่ตัวมันนะไม่ตีเข้าหรอก <laughs> มาครับผมนี่เป็นไงแจ่มมาล่าฟูฟ้าบนี่เรียบร้อยครับถือว่าไม่ได้แย่นะเพราะว่าทีมไม่ได้แพ้นะครับผม มาอีกสักหนึ่งเกมนะสำหรับเจ้าทรายนะครับผมเหลือขนลุงอยู่2นะครับ คุณเกียงขออนุญาตรีเสีย3เพชรนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้ทีมโหดนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลุยเลยแล้วกันนะเอาทรายมาเล่นนะครับผมเอาทรายมาเล่นนะถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราทดสอบทีมทุกคนอย่าไปคิดมากครับผม อย่าไปคิดมากเพราะเราทดสอบทีมนะครับผมนี่มาลุยครับผมเปิบนี่อนุวิทย์ผมแทงก่อนเลยฮะจังหวะนี้แช่ไปก่อนโอ้โหเรียบร้อยครับทีมผมตายหมดเลยนะโอ้ damage เขารุนแรงมากครับฝั่งนู้นผมกดอมตะก่อนเลยกลัวตายครับทรายออกมาทรายออกมาแล้วตอนนี้ทรายออกมาช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ก็จะพาทีมแพ้หรือเปล่าก็น่าจะแพ้ครับผม โอเคครับมาไปกันต่อครับลุยครับโอ้โหทรายสร้างประโยชน์ให้หน่อยทีวะมีประโยชน์หน่อยประโยชน์ของคุณก็คือ damage skill หนึ่งพึ่งพาได้หรือเปล่าครับ Ranger ธาตุไม้ตัวนี้โอ้โหต้องเอาแล้วแหละต้องเอาซะหน่อยพาทีมชนะหน่อยเว้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยฮะเพเลยครับ โอ้โหพาทีมเพว่ะเจ้าทรายครับทรายครับผมโอ้โหเรียบร้อยฉีดมาหน่อยโอ้โหเราเพิ่งพาทีมหนึ่งไม่ได้นะทีมหนึ่งเราติดงานตลอดนะทีมหนึ่งเรียบร้อยครับทรายธาตุไม้ผม เจอตี้ตึงก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมีเพียงพำนะครับมีโดนดันด้วยนะครับผมเรียบร้อยครับทรายฮะโอ้โหครับทางฝั่งนู้นเขาไม่พัดด้วยอะไรเนี่ยบอสอะไรเดี๋ยวบอสไม่ผัดนะทรายเดินมาครับฉีดชัวโอ้โหเรียบร้อยครับน้ำแข็งลงแล้วตายทันทีเลยครับโอ้โห ทราย เจ้าพาข้าพ่ายแพ้ เรียบร้อยครับทุกคนก็ถ้าเกิดแบบเจอทีมไม่ตึงก็ชนะแต่ถ้าเจอทีมตึงก็แพ้นะครับผมก็ถือว่า เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าสายนะครับแต่สายสะสมอย่างผมเนี่ยก็ขาดไม่ได้ครับก็เลยต้องมีไงครับโอเคครับผมท่านผู้ชมก็เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้ยังไงลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า